จันทบุรีมีลูกสาวทำตามเจตนารมณ์ของคุณพ่อเมื่อคุณพ่อวายชน คุณพ่อได้สั่งเอาไว้อย่างไร ลูกสาวได้ทำตามเจตนารมณ์นั้นแล้วครับทุกท่านครับ
ตายห้ามเศร้า นี่สองคนลูกสาวก็เลยไม่เศร้าไงคะคนเข้าไปแชร์เยอะมากนะคะ เพราะว่าสองพี่น้องเต้นกันสนุกเลยค่ะ แต่ว่าเต้นหน้าโลงศพของคุณพ่อ เมื่อกี้ถ้าได้เห็นคือโอ้โหมันมาก คือคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่สนุกเหมือนกัน คุณพ่อตอนที่ยังไม่ตายก็ชอบเต้นแบบนี้ค่ะ เนี่ยจะลุกขึ้นมาเต้นป่วยก็ยังจะเต้นนะคะ คือไม่บอกให้รู้ว่าตัวเองยังป่วยอยู่อะค่ะ พอฌาปนกิจศพพ่อเรียบร้อย น้องปอยก็นำคลิปที่แม่ถืออัฐิกระดูกของคุณพ่อห่อผ้าขาวแล้วแม่ก็เต้นไปด้วยพร้อมๆกับลูกสาวนะคะ คลิปคลิปนี้ค่ะ คือเอาจริงๆสนุกกันทั้งบ้าน
อืม
คุณพ่อสั่งเสียยังไงทุกคนก็ทำตามที่คุณพ่อต้องการนะคะ
ขอให้คุณพ่อแล้วก็ป๊าของน้องๆก็สู่สุคติความสุขขนาดตัวเองจากไปก็ยังอยากจะให้ครอบครัวหรือว่าคนที่อยู่ยังมีความสุขนะครับ
ค่ะ